สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครนะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับเจ้าของบ้านนะ ที่จะทำการไม่ว่าจะรีโนเวทบ้านนะครับ สร้างบ้านใหม่นะครับ ก็จะคิดว่า คอนเทนต์ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านมากในเรื่องของการเลือกกระเบื้อง การวางแผนปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็การที่จะเลือกอทำอะไรไม่ทำอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าห้องน้ำเนี่ยห้องนี้นะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ มีห้องน้ำ อยู่ในตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมีห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นที่หนึ่งนะอยากจะคุยกันก็คือเรื่องของแนวทางในการวางแผนปูกระเบื้องเนาะแนวทางในการวางแผนปูกระเบื้องนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยอยากจะชวนคุยเรื่องของเมื่อกี้กระเบื้องผนังใช่ไหมมันก็จะมีกระเบื้องที่เป็นพื้นอีกนะครับ กระเบื้องที่เป็นพื้นเนี่ยจริงๆก็มีความสำคัญนะ ว่าเราจะวางแผนปูยังไงให้มันสวยหรือไม่สวยนะเช่นเอ๊ะแนวนี้ดีหรือแนวนี้ดีเราจะมีอะไรเป็นข้อพิจารณานะครับ แล้วก็เรื่องของพวกคิ้วต่างๆนะครับมีคิ้วกับไม่มีคิ้วนะเป็นแบบเข้ามุม สี่สิบห้า อย่างนี้นะครับ ชนกันนี้เนาะแบบไหนมันจะสวยหรือไม่สวยอย่างไรนะครับอ่ะอันดับแรกมาดูทบทวนแต่แรกก่อนนะครับห้องนี้เนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ยาวนะอันนี้มาทำทีหลังนะ หินตรงนี้มาใส่ทีหลังแต่เรารอเคาน์เตอร์ก่อนนะครับ อ่ะประเด็นที่หนึ่ง นะครับก็คือเรื่องของการวางแผน ปูกระเบื้องนะครับกระเบื้องผนังมีความสำคัญมากนะครับอลองดูก่อนนะครับ ตรงจุดที่ไม่ควรมีหรือไม่สวยคือพวกเศษตรงนี้ นะครับอย่างเศษตรงนี้นะครับ จริงๆมันไม่มีก็ได้นะตั้งแต่ตอนที่ออกแบบนะครับก็คือว่าจะต้องขยับ ตรงนี้มานะให้มันได้หนึ่ง สอง สามนะสามเนี่ยเช่นหนึ่งร้อยแปดสิบนะหกสิบคูณหกสิบคูณหกสิบนะครับบวกนั่นแหละอ่ะก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบทีนี้อันนี้จะเป็นสองร้อยนะถ้าเป็นสองร้อยเนี่ยมันก็จะมีเศษอย่างนี้นะครับจะเอากระเบื้องอะไรมาใส่ล่ะกระเบื้องสี่สิบก็ไม่ได้สามสิบก็ไม่ได้งั้นอันนี้ทำยังไงก็ควรจะออกแบบนะให้ขยับ ขยับตรงนี้มานะ เนี่ยมายี่สิบเซนซะก็จะทำให้ตรงนี้ไม่มีไม่มีเศษนะครับอันที่สองนะแนวนี้ก็เหมือนกันนะแนวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าสามารถเช็คและดูได้ตั้งแต่ตอน ออกแบบนะเนี่ยก็จะมีกระเบื้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็หกสิบคูณหกสิบไว้ก่อนเลยก็ได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะเอ่อสี่ หก ยี่สิบสี่นะบวกอีกสี่สิบนะก็อาจจะเป็นสองเมตรแปดสิบหรือว่า สามเมตรนะ ถ้าสามเมตรเนี่ยมันก็จะมีเศษนะครับควรจะเป็นเท่าไหร่ดีล่ะนะหก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบอ่ะสามเมตรพอดีนี่ไม่ถึงนะนี่คือสองเมตรแปดสิบใช่ไหมครับมันก็จะมีเศษ เศษสี่สิบนะถ้าให้มันสามเมตรพอดีเนี่ยมันจะลงตัวซึ่งมันก็จะไม่มองมาเนี่ยมันก็จะไม่มีเศษมันจะสวยงามนะครับอ่าอันที่สองถ้ามันมีเศษแล้วทำยังไงนะครับมีเศษแล้วก็ต้องเลือกว่าจะเอาเศษไว้ฝั่งไหนนะครับอย่างฝั่งเนี้ยเออมันก็มีเศษแล้วนะทำไงดีจะเอาเศษไว้ตรงนี้หรือเศษไว้ตรงนี้ดีนะก็ควรเลือกดูซิว่าเอ่อ เวลาเราใช้ห้องน้ำเนี่ย เราเราเห็นตรงไหนนะอย่างเช่นเราเดินเข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามาปุ๊บอ่าอย่างตรงนี้เราก็เลือกแนวทางว่าเอาตรงนี้เต็มนะ แล้วปัดเศษออกไปทั้งสองข้างมันก็เลยทำตรงนี้เต็มแต่ถ้าเลือกเต็มมาแต่นู่นนะตรงนี้ตรงกลางอาจจะมีเศษก็ได้นะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการวางแผนปูกระเบื้องนะครับเอ่ออย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะเอ่ออันนี้เป็นช่อง service เป็นรูปนะอันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือตรงเนี้ยขนาดเท่าไหร่ดีอย่างตรงนี้น่าจะ เอ่อเมตรหนึ่งพอดีนะพอเมตรหนึ่งปุ๊บมันจะมีปัญหา มันไม่ลงตัวถ้าเมตรยี่สิบเนี่ยมันก็จะลงตัวมานะอีกยี่สิบเซนนะสมมุตินะ มันก็จะได้ลงตัวนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องตัดเศษทิ้งแล้วก็จะดูสวยงามอย่างนี้นะครับถัดมานะครับ เ เวลาปูกระเบื้องเนี่ยนะครับก็จะมีสองแนวทางนะบางคนก็จะปูจากแผ่นเต็มข้างล่างขึ้นไปข้างบน นะครับแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกข้างบนเต็มแล้วลงมาข้างล่างเหลือเศษเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือว่า ออกแบบไว้ซะก่อนนะว่าเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้ก็คือ สองเมตรสี่สิบบวกอีกสี่สิบก็เป็นประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ สองเมตรแปดสิบเนาะอ่าทีนี้ก็เอาเท่าไหร่ดีนะถึงจะไม่มีเศษนะครับอ่าก็ต้องลองดูบางทีก็อาจจะเลือกไม่ได้ที่ต้องมีเศษนะครับเศษให้อยู่ข้างล่างนะครับอ่ะพอมาดูพื้นนะพื้นเนี่ยมันก็มีสองแบบนะพื้นที่เป็นลายเดียวกับ กับผนังกับไม่เป็นลายเดียวกับผนัง กรณีไม่เป็นลายเดียวกับผนังเนี่ยก็จะมีแบบปูนะ ปูหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็คือว่าไอ้นี่เรียงกันทั้งแผ่นเลยแต่ที่เห็นเนี่ยเป็นหนึ่งต่อสองหมายความว่า หนึ่งแผ่นอ่าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ปูสลับลายถ้าหนึ่งต่อสามก็หนึ่งแผ่นแล้วก็เว้นไปถึงหนึ่งส่วนสามนะแล้วก็ค่อยปูแผ่นเต็มไปนะอย่างตรงนั้นน่ะ หรือตรงเนี้ย มันก็จะไม่เหลื่อมกันแบบนี้จะเป็นหนึ่งต่อสาม นะหมายถึงว่าหนึ่งแล้วก็แบ่งนี้เป็นสามส่วนแล้วก็ไปเริ่มปูตรงส่วนที่สาม อย่างนี้นะครับอันนี้มันหนึ่งต่อสอง หนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งต่อสองแต่ถ้าไม่บอกหรือไม่รู้เรื่องปูหนึ่งต่อหนึ่งนะอ่าไอแผ่นนี้อยู่เหมือนกันเลยโอ้โหเป็นเรื่องเลยไม่สวยนะครับอ่าบางทีแล้วจะปูแนวไหนนะแนวนี้หรือแนวนี้นะก็อยู่ที่ว่าเราเราลองวางแผนดูก่อนนะว่าเศษมันเหลือเยอะไหมนะอย่างตรงเนี้ยเราเราปูจากตรงนี้ไป นะปูจากนี้วิ่งไป ให้เศษไปอยู่นู่น ตรงนี้ก็เหมือนกันปูจากตรงนู้นวิ่งมา เพราะว่า เอ่อ เราคิดว่ามองเนี่ยมันสวยกว่าที่มันจะเต็มแผ่น ถ้าอันนี้มันไม่เต็มแผ่นแล้วมาอยู่ฝั่งนู้นน่ะมันน่าจะไม่สวยนะครับอ่ะอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะก็ จากแนวนี้กับแนวนี้เทียบกันแล้วก็คงแนวนี้ดีกว่า เพราะว่าเศษมันจะเหลือแค่ ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคือตรงนี้เหลือไม่เล็กเนี่ยดี เหลือใหญ่ๆดีที่สุด ไม่ให้เหลือดีที่สุดนะก็ ถ้าเรา วางแผนตั้งแต่ตอนออกแบบนะครับแล้วก็เช็คเช็คซะก่อนนะว่าจะใช้กระเบื้องแบบนี้แบบนี้มันจะออกมาหน้าตาอย่างไรมันก็จะทำให้ เ, เวลาเราปูกระเบื้องออกมาเนี่ยมันจะดูสวยนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้เต็มแผ่นนะก็จะดูสวยไม่เป็นปัญหาแต่ตรงนี้ไม่เต็มแผ่นนะปุ๊บโอ้โหต้องมาคิดกันว่าจะทำยังไงจะให้เศษเหลือตรงไหนอย่างนั้นนะครับอ่านี่ก็เป็นแนวทางนะครับในการที่จะ ปูกระเบื้องนะแล้วก็วางแผนต่างๆในห้องน้ำนะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของคิ้วนะอ่าอย่างนี้ก็เป็นคิ้วนะก็จะสวยอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าไม่คิ้วเนี่ยแล้วเป็นแบบนี้ล่ะแบบนี้มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะอ่า แต่ผมว่าผมชอบคิ้วนะมันก็อยู่ที่ว่าตรงนั้นเป็นตรงไหนนะอย่างตรงนี้มันมีคิ้วมันก็ไม่สวยนะมันควรจะแผ่นเดียวกันนะครับอ่าอย่างตรงนี้เอ่อมันก็เป็นแผ่นเดียวกันได้นะแต่ว่ามีคิ้วเนี่ยผมว่าสวยกว่านะครับอ่าผมว่าสวยกว่านะครับ อ่ะอย่างตรงนี้ก็เห็นนะครับเป็นแบบสี่สิบห้าองศา นะประประกบกันนะเหมือนจะเข้ามุมไปแหละเก้าสิบแต่ว่าข้างในมันเป็นสี่สิบห้านะเขาเรียกต่อสี่สิบห้านะครับ อ่าอย่างนี้ก็ ดูอะไรอีกนะก็ดูเรื่องของระดับของสวิตช์นะระดับของสวิตช์ไฟเช่น อยู่ต่ำเกินไปก็ไม่ดีนะครับถ้าอย่างนี้ก็โอเคนะแต่ว่า ตอนแรกที่วางแผนไว้ตรงนี้มันจะเป็น อ่างฝังพอฝังตรงนี้โอเคพออ่างสูงเนี่ยมันก็จะทำให้อ่างมันอยู่ระดับนี้เนาะอ่าซึ่งมันก็ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้ายกนี้ขึ้นมาสูงเนี่ยก็ก็น่าจะสวยขึ้นนะครับแต่ว่าเผอิญตรงนี้เนี่ยก็มีการตัดสินใจภายหลังว่าอยากได้อ่างอ่างฝังเอออ่างอ่างวางบนนี้นะมันก็เลยเป็นแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ต้องเลือกว่าอ่างเนี่ยประมาณนี้นะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเพราะว่าเราเราวางอ่างตรงนี้นะครับแต่ถ้าไอ้ตรงนั้นมาอยู่ตรงอ่างแล้วมันก็มีปัญหาอีกนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา เริ่ม จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะมีทั้งการทำความสะอาดการเก็บต่างๆนะให้ให้เสร็จสิ้นนะครับ พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์แล้วก็ใช้งานได้เลย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ